ลึกรอบด้านทุกสถานการณ์ข่าวกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย F M เก้าสิบสองจุดห้า MHz ในรายการเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
กลับเข้าสู่รายการกันต่อค่ะคุณผู้ฟังยังอยู่กับดิฉันนรมนพรหมรักษ์นะคะกับรายการเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกค่ะปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็เริ่มเบาบางลงนะคะรัฐบาลเองก็มีการเปิดประเทศเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคธุรกิจภาคบริการอุตสาหกรรมต่างๆก็กลับมาเริ่มดำเนินการได้แต่ว่าก็ยังมีธุรกิจบางประเภทนะคะที่ยังขาดแคลนแรงงานในช่วงนี้นะคะกระทรวงแรงงานก็เปิดโอกาสให้นายจ้างนำแรงงานต่างด้าวสี่สัญชาตินะคะก็ได้แก่กัมพูชาลาวเมียนมาและก็เวียดนามไปขึ้นทะเบียนทำงานให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะโดยใบอนุญาต ให้แรงงานข้ามชาติหรือว่าแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานชั่วคราวเนี่ยได้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันนี้นะคะแล้วก็เปิดให้ต่อใบอนุญาตทำงานได้อีกไม่เกินสองปีล่าสุดนะคะกระทรวงแรงงานเองก็มีการขยายเวลาให้แรงงานต่างด้าวทั้งสี่สัญชาตินะคะที่ขอต่อใบอนุญาตทำงาน หากเอกสารยังไม่แล้วเสร็จนะคะอยู่ในราชอาณาจักรไทยแล้วก็ ขยายเวลาให้บริการศูนย์ ซี ไอ ต่อไปอีก เก้าสิบ วันนะคะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้ค่ะทางรายการได้รับเกียรติจากคุณวรรณรัตน์ศรีสุขใสท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะโฆษกกระทรวงแรงงานค่ะเดี๋ยวท่านมาชี้แจงทำความเข้าใจแล้วก็ตอบข้อสงสัยในเรื่องนี้ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับคุณนรมนสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่งก็จะครบกำหนดหรือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะที่จะให้ไป
ครับ ครับ
ต่อทะเบียนนะคะแต่ว่าย้อนไปดูสักนิดนึงค่ะหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงแล้วรัฐบาลมีการเปิดประเทศธุรกิจต่างๆก็เริ่มเปิดตัวทำให้หลายกิจการเองก็ยังมีปัญหาขาดแคลนแรงงานซึ่งในเรื่องนี้ค่ะกระทรวงแรงงานมีแนวทางแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
ครับครับ หลังหลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับได้เบาบางลงนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลได้เปิดประเทศแล้วก็เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับทำให้ภาคธุรกิจต่างๆต้องการการใช้แรงงานเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้เกิดปัญหาของการขาดแคลนแรงงานนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ในกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิต การแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับอาหารแช่แข็งเพื่อการส่งออก อุตสาหกรรมการก่อสร้างและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและการบริการนะครับมันทำให้เกิด
ค่ะ
การลักลอบนำคนจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็มาทำงานอย่างผิดกฎหมายนะครับ รัฐบาลนะครับโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ท่านได้มีนโยบายนำเข้าแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพื่อเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับซึ่งซึ่งเป็นงานซึ่งคนไทยไม่ไม่นิยมทำนะฮะทั้งนี้ก็เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับแล้วก็ลดปัจจัยการลักลอบ
ค่ะ ค่ะ
การเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับ ท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็ได้สั่งการ ให้ดำเนินการจัดทำ เอ็ม โอ ยู นะครับให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติ ลาวกัมพูชานะครับเมียนมาและก็เวียดนามนะครับเข้ามาทำงาน
ค่ะ
รวมทั้งการเข้ามาทำงานในบริเวณชายแดนนะครับในลักษณะไปกลับนะครับหรือหรือตามฤดูกาลในพื้นที่ซึ่งได้ทำความตกลงนะครับว่าด้วยการข้ามแดนระหว่างประเทศทั้งสองนะครับซึ่งมีพม่ากับกัมพูชาซึ่งเป็นไปตามมาตรา หกสิบสี่ ของพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของแรงงานต่างด้าวพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ และก็นอกจากนี้นะครับคณะรัฐมนตรียังได้มีมติเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ อนุญาตให้คนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาและก็เวียดนามนะครับมาขึ้นทะเบียนแล้วก็อนุญาตให้ทำงานชั่วคราว จนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันนี้นะครับ และทั้งนี้หากประสงค์จะทำงานต่อไปนะครับก็ให้ดำเนินการต่อใบอนุญาตทำงานนะครับโดยอนุญาตให้ทำงานต่อได้ถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแต่ก่อนที่ใบอนุญาตจะหมดอายุก็สามารถต่อได้อีกหนึ่งปีครับถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ค่ะ อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็แล้วแต่กรณีนะครับ
ก็คือหนึ่งถึงสองปีนะคะแล้วแต่กรณี
ครับผม ใช่ครับ ครับผมครับ
ค่ะค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ทางรัฐบาลแล้วก็กระทรวงแรงงานก็พยายามที่จะแก้ปัญหาขาดแคลนแรงงานนะคะแต่ว่าภายหลังจากที่ได้อนุญาตนะคะให้แรงงานเนี่ยต่อใบอนุญาตทำงานถึง สิบสาม กุมภาพันธ์แล้วทราบว่ายังมีแรงงานต่างด้าวบางส่วนใช่ไหมคะไม่สามารถดำเนินการได้ทันสาเหตุเกิดจากอะไรคะแล้วก็ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยมีแนวทางแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
ครับสำหรับกระบวนการต่อใบอนุญาตทำงานนะครับที่ไม่สามารถทำได้ทันภายในกำหนดเวลานะครับ ก็เนื่องจากประเทศต้นทางนะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการออกหนังสือเดินทาง
ค่ะ
หรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางให้กับแรงงานประเทศของตนได้นะครับ
อ๋อ
โดยเฉพาะแรงงานจากประเทศเมียนมานะครับซึ่งเราทราบว่าขณะนี้ชายแดน
ค่ะค่ะ
จุดต่างๆที่ติดกับประเทศไทยก็ยังไม่เปิดนะครับแรงงานเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถเดินทางกลับประเทศตัวเองได้นะครับเพื่อไปดำเนินการต่อวีซ่านะครับดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับของประเทศนะครับแล้วเป็นการป้องกันแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานภายในประเทศเราด้วยนะครับท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจึงเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ครม.คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบนะครับ ผ่อนผันให้แรงงานต่างชาตินะครับที่ยื่นคำขอต่อใบอนุญาตทำงานและก็ชำระค่าธรรมเนียมนะครับภายในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ ส สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยฮะสามารถอยู่ในราชอาณาจักรได้ถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้เพื่อดำเนินการด้านเอกสารนะครับแล้วก็ยื่นเอกสารให้ครบถ้วน ตามกระบวนการตามขั้นตอนของการต่อใบอนุญาตทำงานนะครับเพื่อให้อยู่
อ๋อค่ะ
แล้วก็ทำงานต่อไปได้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วแต่กรณีนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับคณะรัฐมนตรียังได้มีมติ
ค่ะ ค่ะ
ขยายระยะเวลาการดำเนินการออกเอกสารรับรองบุคคลที่เราเรียกว่า ซี ไอ นะครับของทางการเมียนมานะครับในพื้นที่สี่จังหวัดนะครับได้แก่สมุทรสาคร
ค่ะ
สมุทรปราการระนองชลบุรีนะครับได้จนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคม
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยแรงงานสัญชาติเมียนมานะครับสามารถ มาติดต่อดำเนินการตรวจลงกาหรือตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรนะครับหรือที่เรียกว่าประทับตราวีซ่านะครับโดยไม่ต้องเดินทางกลับประเทศนะครับซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงแรงงานเองได้ประสานขอความร่วมมือจากทางการของเมียนมานะครับขอขยายจุด
ค่ะ อืม
การให้บริการไปยังจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับหรือจะทำในรูปแบบของการออกรถโมบายเคลื่อนที่นะครับที่จะไปให้บริการตามจุดต่างๆเพื่อความสะดวกครับ
ค่ะ
นะครับทั้งนี้นะครับในระหว่างที่ยังยังไม่ได้รับใบอนุญาตทำงานนะครับกระทรวงแรงงานเองนะครับโดยกรมการจัดหางานนะครับเราก็จะออกเอกสารซึ่งแสดงว่าคนต่างด้าวนั้นได้รับอนุญาตทำงานนะครับเป็นเอกสารหลักฐานแทนใบอนุญาตทำงานนะครับซึ่งก็จะมีเป็นใบรับคำขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานนะครับหรือทะเบียนใบอนุญาตทำงานแล้วแต่กรณีนะครับใช้คู่กับใบเสร็จรับเงินนะครับเพื่อใช้แสดงต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับว่าได้รับอนุญาตให้ทำงานตามกฎหมายแล้วนะครับซึ่งเป็นไปตามประกาศของกระทรวงแรงงานนะครับลงวันที่
ค่ะ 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 อืม
ยี่สิบหกกรกฎาคม
ค่ะค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ค่ะค่ะเรียกได้ว่าเราเองก็อำนวยความสะดวกเรื่องของการขยายเวลาด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
การเพิ่มพื้นที่ให้สามารถดำเนินการได้แล้วก็มีการประสานไปยังประเทศต้นทางด้วยโดยเฉพาะเมียนมาซึ่งเราเองก็มีแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยมากเป็นจำนวนมากนะคะแต่ว่าถ้าในกรณีที่ผ่อนปลนให้ทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็มีการแก้ไขเงื่อนไขให้แล้วเนี่ยแต่ว่ายังมีนายจ้างนะคะที่ไม่ดำเนินการตามที่กระทรวงแรงงานให้ดำเนินการหรือว่านายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวทำงานแล้วไม่ดำเนินการเนี่ยค่ะจะต้องทำยังไงต่อไปอะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับอันนี้ถ้านายจ้างไม่ดำเนินการนะครับก็จะมีความผิดตามกฎหมายซึ่งซึ่งไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็ขอฝากถึงนายจ้างนะครับขอฝากเจ้าของสถานประกอบการนะครับที่มีแรงงานสี่สัญชาตินะครับกัมพูชาลาวเมียนมาและก็เวียดนามนะครับซึ่งซึ่งได้รับอนุญาตทำงานถึงวันที่
ค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ หากประสงค์ทำงานต่อนะครับให้รีบยื่นคำขอต่อใบอนุญาตทำงานผ่านระบบต่อใบอนุญาตทำงานการทำงานคนต่างด้าวสี่สัญชาติทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
ที่เว็บไซต์ของ Alien สิบสาม เว็บนะครับ Renewal นะครับ อ่า d o e โอ ดอท ที เอช นะครับผมสะกดได้อีกทีนะครับนะครับ
ค่ะ
เอแอล
ค่ะ
ไอ อี เอ็น สิบสาม เอฟ อี บี อาร์ อี เอ็น อี ดับเบิลยู เอ แอล ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือท่านจะเข้าไปในที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
ค่ะ
ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับซึ่งมีขั้นตอนก็มีการขั้นตอนที่หนึ่งก็ลงทะเบียนผู้ใช้งานครับขั้นตอนที่สองก็เข้าสู่ระบบต่ออายุใบอนุญาตนะครับโดยเลือกสถานที่ยื่นคำขอใบอนุญาตตรวจสอบข้อมูลนายจ้างและคนต่างด้าวแล้วก็กรอกข้อมูลบตห้าสิบแล้วก็ยื่นเอกสาร
ค่ะ
เอกสารอห้านะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์ใบชำระเงินแล้วก็ชำระเงินผ่านช่องทางการชำระเงินของธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็พิมพ์ใบเสร็จออกจากระบบ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อดำเนินการจัดทำหนังสือเดินทางแล้วก็ตรวจลงตราขออยู่ในราชอาณาจักรแล้วก็ยื่นผ่านระบบนะครับภายในสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อจากนั้นก็รอพิจารณาอนุญาตการยื่นต่ออายุนะครับแล้วก็รอรับใบอนุญาตทำงานตามลำดับซึ่งหากมีปัญหามีอุปสรรคนะครับในการยื่นคำขอต่ออายุผ่านระบบนะครับ
ค่ะ
ก็ติดต่อสอบถามที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ทุกจังหวัดครับหรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครนะครับสิบพื้นที่พื้นที่หนึ่งถึงสิบ หรือโทรสะดวกสะดวกโทรสายด่วนกระทรวงแรงงานนะครับกด
ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์หกแล้วก็กดสองนะครับติดต่อกรมการจัดหางานครับ
ค่ะค่ะก็มีทุกช่องทางให้ติดต่อสอบถามได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดหรือว่าสำนักงานจัดหางานกรุงเทพนะคะพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่สะดวกไปก็โทรสายด่วนได้ด้วยนะคะหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หก กดสองนะคะหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองก็ติดต่อสอบถามกรมการจัดหางานได้นี่ก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกแล้วนะคะแต่ว่าถ้าในท้ายที่สุดแล้วนะคะยังละเลยเพิกเฉยอย่างที่ท่านโฆษกบอกว่าไม่อยากให้ถึงขั้นจะต้องมีบทลงโทษกันตามกฎหมายใช่ไหมคะอยากให้ท่านฝากหน่อยค่ะฝากถึงนายจ้างที่มีการจ้างแรงงานรวมไปถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการอยู่ว่าทางรัฐบาลทางกระทรวงแรงงานเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ตั้งใจจริงในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ฝากถึงนายจ้างผู้ประกอบการนะครับที่จ้างแรงงานต่างด้าวนะครับขอให้เร่งดำเนินการ ยื่นคำขอต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวนะครับกรณีดังกล่าวผ่านเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับทั้งนี้ก็ภายในเวลาที่กำหนดนะครับแล้วก็ฝากถึงท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่า รัฐบาลเองนะครับกระทรวงแรงงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเรามุ่งหวังในการให้บริการจัดการแรงงานต่างด้าวของประเทศไทยนะครับให้เป็นระบบแล้วก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแรงงานทุกคนทุกกลุ่มนะครับได้รับการดูแลสิทธิความคุ้มครองเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ทั้งนี้เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับให้เจริญก้าวหน้านะครับก็ก็วิงวอนนะครับนายจ้างผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับเร่งดำเนินการนะครับในการยื่นคำขอต่อใบอนุญาตทำงานนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะท่านโฆษกค่ะอีกนิดนึงอยากถามมากเลยค่ะหลังจากที่เราเองแก้ไขปัญหา ขาดแคลนแรงงานในประเทศเราแล้วแต่ว่าในส่วนของแรงงานไทยที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศล่ะคะตรงนี้จะมีโอกาสสอบถามหรือว่ามีการติดต่อขอข้อมูลจากทาง กระทรวงแรงงานได้ยังไงบ้างคะท่านโฆษกคะ
ครับ สำหรับแรงงานไทยที่ประสงค์ไปทำงานในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ขอให้ติดต่อโดยตรงที่กรมการจัดหางานนะครับหรือถ้าอยู่ในต่างจังหวัดติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับในกรุงเทพเราก็มีสำนักงานจัดหางานพื้นที่หนึ่งถึงสิบนะครับทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการหลอกลวงคนไทยไปทำงานในต่างประเทศนะครับซึ่งทางทางรัฐบาลเองทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเองท่านพยายามติดต่อนะครับในหลายประเทศไม่ว่าฮ่องกงเกาหลีนะครับอิสราเอลต่างๆนะครับทางนี้เพื่อดูแลคุ้มครองคนไทยให้ไปทำงานในต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ให้ติดต่อช่องทางตามที่ผมเรียนไว้เบื้องต้นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะก็นอกเหนือไปจากการดูแลแรงงานต่างด้าวในบ้านเราแล้วนะคะแรงงานไทยที่จะไปทำงานต่างประเทศก็ได้เห็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะคุณสุชาติชมกลิ่นเองก็พยายามที่จะประสานไปยังประเทศต่างๆอย่างล่าสุดก็มีข่าวทั้งที่ฮ่องกงด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ที่ซาอุดิอาระเบียด้วยใช่ไหมคะที่
ครับครับ
พยายามจะส่งแรงงานไทยเพราะว่าถ้าแรงงานไทยลงไปแล้วเนี่ยเราเองก็สามารถสร้างรายได้แล้วก็ส่งเงินส่งรายได้กลับมาที่ประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ ถูกต้อง ถูก ถูกต้องครับถูกต้องครับเป็นการเพิ่มทักษะ
ค่ะ
skill แล้วก็นำเงินตราเข้าประเทศด้วยครับครับผมครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะก็ใครที่มีลูกจ้างเป็นชาวต่างด้าวหรือว่าเป็นชาวต่างชาติอยู่โดยเฉพาะสี่สัญชาตินี้นะคะก็ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายนะคะเพราะว่าถ้าดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่ต้องกังวลแล้วถ้าทำผิดกฎหมายเนี่ยอาจจะถึงขั้นถูกห้ามไม่ให้จ้างแรงงานด้วยใช่ไหมคะท่านโฆษก
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณท่านโฆษกมากนะคะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไว้โอกาสหน้านะคะถ้ามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานอาจจะขออนุญาตรบกวนท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีครับยินดีครับคุณนรมนครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวรรณรัตน์ศรีสุขใสนะคะท่านรองปลัดกระทรวงแรงงานและโฆษกกระทรวงแรงงานค่ะก็คงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทยนะคะอย่างที่ท่านโฆษกเน้นย้ำนะคะว่าดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายเถอะเพราะว่ารัฐบาลเองก็ไม่อยากจะต้องใช้บทลงโทษอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำถูกต้องตามกฎหมายไปต่อทะเบียนมีใบอนุญาต ถูกต้องตามกฎหมายก็สามารถทำงานได้นะคะตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะแล้วสิ่งสำคัญอย่างที่ เรียนให้ทราบก็คือทางรัฐบาลทางกระทรวงแรงงานเขาก็มีการขยายเวลามีการอำนวยความสะดวกให้ทุกช่องทางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อยากให้ดำเนินการให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ